นี่คือตู้เซฟที่เปิดได้เพียงทุกๆ สิบ ปี สิ่งที่ใส่เข้าไปต้องรออีก สิบ ปีเต็ม ก่อนที่มันจะระเบิดอัตโนมัติเพื่อเปิดประตูออก ตู้เซฟนี้ออกแบบมาเพื่อท้าทายจอมโจรลูแปงโดยเฉพาะ เพราะลูแปงไขกุญแจได้ทุกชนิดในโลก ชายผู้นี้จึงสร้างเซฟที่ไร้รูกุญแจ สิบ ปีผ่านไปในพริบตา แม้ในวันสุดท้ายนี้ก่อนเซฟจะเปิด ลูแปงก็ยังไม่มาปรากฏตัว เหลือเพียงแค่ สิบ นาที ตู้เซฟก็จะเปิดเอง และลูแปงจะพ่ายแพ้ แต่ทันใดนั้นเจ้าของธนาคารบอกชายผู้นั้นว่า ลูแปงได้ระเบิดตู้เซฟไปแล้วเมื่อคืนนี้ เขามองซากตู้เซฟที่ถูกทำลายด้วยความเสียใจ หลังจากทุกคนจากไป เจ้าของธนาคารก็ดึงหน้ากากออก ปรากฏว่าทั้งหมดนี้เป็นแผนการของลูแปง เขาเปิดตู้เซฟไม่ได้ เลยใช้ประตูปลอมเพื่อหลอกทุกคน ห้า นาทีต่อมาประตูตู้เซฟก็เปิดออกโดยอัตโนมัติ และลูแปงชนะในที่สุด ห้า วันต่อมาลูกชายของเจ้าของเซฟก็พบลูแปง และเร่งความร้อนในห้องซาวน่าเพื่อบังคับให้เขารับคำท้าตู้เซฟรุ่นใหม่ของตน แต่ลูแปงปฏิเสธ เขาจึงเร่งอุณหภูมิให้สูงขึ้นแล้วเดินออกไป ชายหัวโล้นได้ใส่กุญแจมือฟูจิโกะไว้ และตอนนี้ลูแปงก็ออกมาช่วย ขณะที่ลูแปงกำลังสะเดาะกุญแจ ชายหัวโล้นก็แอบวางยาพิษลงในน้ำผลไม้ของลูแปง หลังจากลูแปงดื่มมัน ชายหัวโล้นบอกว่ายาถอนพิษอยู่ในตู้เซฟของเขาทำให้ลูแปงต้องรับคำท้า ตู้เซฟรุ่นใหม่นี้มีรูปทรงไข่ ไร้รอยเชื่อมต่อใดๆ และมันแข็งแกร่งมาก ทั้งกระสุนปืนของจิเกนและคมดาบของโกเอมอนก็ไม่ทิ้งรอยขีดข่วน ชายหัวโล้นเยาะเย้ยลูแปง บอกว่าวิธีเปิดตู้เซฟนี้ง่ายมาก ตอนนี้ลูแปงเริ่มอ่อนแรงลงอย่างมาก ด้วยความสิ้นหวัง เขาเริ่มวิงวอนขอให้ตู้เซฟแตกเปิดออกเอง แต่แล้วตู้เซฟกลับเปิดออกจริง ๆ ปรากฏว่ามันเป็นตู้เซฟที่เปิดด้วยเสียงเท่านั้น เมื่อเห็นผลงานชิ้นเอกถูกลูแปงไขได้ ชายหัวโล้นก็เดินจากไปด้วยความพ่ายแพ้